ไปที่เดิมไป
ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Minecraft TV นะครับ ไม่ต้องกลับไปแล้ว นี่คือไอเห็นที่ร้อนแรงครับ คือคุณแฟร์ครับ นี่ครับ
โอ้โหมาครับร้อนแรงครับ ผมรำคาญในไฟเลยครับ
คุณแฟร์นะครับนู่นก็คือไอหน้าอาเบดคืออาเบด
ครับ
คือ
N1 A0 ครับ
เบส
คุณเบสนะครับ
สวัสดีครับ
เราจะมาบรรยายเรามารีวิวนะครับ พร้อมกับแจกฮามาชินะครับ ให้เลือกคือหมายถึงให้เลือกนี่ไอ
คุณตาครับ
ให้เลือกสีฟ้ากับสีแดงจะมีอันนึงที่ไปได้กับอันนึงที่ไปไม่ได้นะครับ
คุณตาลครับ
ต้องขึ้นมาเริ่มใหม่นะครับ
ตาครับมาหาผมทีครับ
นี่ สีแดงคือได้นะครับ
โอ้
เฉลยเลยนะครับ โอ้ยกระตุกครับ
ตรงลงด่านนี้มันจะเกิดได้ไหมครับ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินคือต้องเริ่มใหม่ครับ ไปไม่ได้ครับ
มั่ว
สีอื่นยังไม่ได้ทำครับ โอเคครับ กลับสปาวเลยครับ
กลับสปาวไปบิมสปาวไปเลย
โอ้โหกระตุกยางแรงกระตุกยางแรงเลย อันนี้คือที่แจกอันนี้แจกของนะครับนู่นครับ
ผมกลับมาแล้ว
นี่แจกของ อันนี้คือถังขยะนะครับ นี่ประตูวาร์ปมีแค่3 ประตูครับ
นี่คือธนาคารด้วยนะครับ
ATM ครับนี่ครับ มีตังค์อยู่ 6,000 ครับ อันนี้คือกิจกรรมนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ มันก็ยังสร้างไม่เสร็จครับ
ประตู
นี่ขายของของเราครับ มีนิดเดียว ขอตอบ ขอตอบฮามาชิแป๊บหนึ่งครับ
เอาเข้าไปข้างในด้วย
ลากไก่มากินบนโต๊ะ
ก็มาต่อเลยนะครับโอเคครับ
นี่คือทางเปิด
หลบนะครับ
ประตู
ไออาเบด
กิจกรรมเอาไว้เปิดของแอดมิน
โอ้ยโอเคครับขอตอบอีกแล้วครับ เฮ้ย
คุณนิว
คุณถ่ายกันอยู่ใช่ไหมครับ
อยากทดลองจังว่ามันจะแรงแค่ไหน
ทดลองเลยครับ
ก็เดี๋ยวสำหรับ อะไรเนี้ย
อ้าวจะตีครับโดนฝังหัวใจครับ
ก็จะทดลองว่ามันแรงหรือเปล่า เมื่อกี้ลดไปเท่าไหร่แฟร์
โดนไป4 หัวใจ
ลด
โอเคครับ
แต่ลดไปหลายหัวใจเลยเหลือ3หัวใจ
ที่เห็นวิ่งไปก็คือ เล่นเซิร์ฟคนธรรมดาครับสมาชิกครับ
สมาชิก เนี่ยแรง
โอเคครับเซิร์ฟเราก็ไม่มีอะไรมากครับ นะ นี่ไปอันนี้คือประตูออกนอกเมืองครับ อันที่สองคือป่าไม้ครับนี่ครับ สามารถสร้างบ้านได้นะครับ อันที่สามคือทะเลทรายครับตรงไปเรื่อยๆจะมีกิจกรรมนะครับ มันจะเป็นบล็อก อะไรนะบล็อกทองขนาดใหญ่นะครับที่เห็นข้างหน้าคือบล็อกเรืองแสงนะครับไม่ใช่บล็อกทอง
โยคุณแฟร์
ไปครับคุณเบสครับ
ครับไปไหนครับ
ออกนอกเมืองครับ เราจะพาไปชมบ้าน นี่นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือบ้านของพวกเรานะครับ เหตุเยอะ
บ้านของพวกผม
นะครับเขียนว่า KoonTrn TV นะครับตามด้วยที่ขุด ตามจริงมีคำว่าไฟด้วยครับ แต่ว่า
ขี้เกียจทำ
ใช่ครับ นี่เค้กครับนี่ นอนอันนี้คือบ้านของคุณอะไรคุณโอ๊ตใช่ไหมครับ
อ่าฮะใช่ฮะ
เราไปดูบ้านของคุณไผ่กันนะครับไผ่พงศธรครับ
นี่คือที่ ชั้นบนของบ้าน
ชั้นบนนะครับนี่ครับ
โอ๊ต
พวกคุณอยู่ไหนกันฮะผมหาพวกคุณไม่เจอฮะใครก็ได้ลากไปทีครับ
คุณอยู่ไหนครับ
ไปครับอ้าว
นี่ก็คือคุณนิวนะครับแอดครับแอดมินครับโดนพ่อยึดใหม่ครับ แอดหายใจว้าวุ่นนะครับ
โอ้ ไอดีทีผมอ่ะตรงนี้
อ้าวออกแล้ว
อุ้ยโอ้
เซิร์ฟเราก็คนเล่นแค่ นิดเดียวครับ ก็อยากให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ก็
เดี๋ยวก็จะเอารหัส
สวัสดีสำหรับวันนี้เอ้ยมารวมกันดิเฮ้ย
ฮามาชิ
นี่คุณแฟร์ครับ
รหัสฮามาชิไม่ให้
เดี๋ยวจะเอารหัสฮามาชิไว้ใต้ล่าง
ครับ
description นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับลาท่านผู้ชมดีครับคุณแฟร์กับคุณเบสครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ครับผม ไอหน้าอาเบะ